เทือกเขาเหล่ากอคนที่นี่นะก็ถือว่า
การทำบุญเลี้ยงพระเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ภัยพิบัติพายุโซนร้อนแฮเรียตพัดถล่มแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้า จนมีผู้เสียชีวิตและสูญหายรวมกว่า หนึ่งพัน คน เป็นกิจกรรมที่ประชาชนในตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดขึ้นเป็นประจำเกือบทุกปี เพื่อรำลึกถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นและกระตุ้นให้ชุมชนเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในฤดูมรสุมที่กำลังจะมาถึง คุณลุงประเสริฐมณีวงศ์ซึ่งปัจจุบันมีอายุ แปดสิบสอง ปีแล้วเล่าว่าในวันนั้นท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงน้ำทะเลบริเวณชายฝั่งลดต่ำลงจากนั้นได้มีพายุพัดขึ้นฝั่งด้วยความเร็วสูงและคลื่นขนาดใหญ่ก็โหมกระหน่ำตามมา ทำให้บ้านเรือนและชุมชนถูกทำลายราบเป็นหน้ากลองคุณลุงประเสริฐต้องสูญเสียคนในครอบครัวไปถึงเจ็ดคน
มันกลับมาลูก ต้นกลับมาเลยถือว่า
วนกลับมาอีกรอบนึง
นั่นนั้นตัวนั้นมดตัวนั้นนั้นมดมดเลยไปให้ไปเลยกลับมาแล้ว ตาย ถึงลุงน้องตายร่องคน น้องตายร่องคน ถึงล้านนั้นเสียคนเละ ล้านปิดลูกปีเจ้าปีเบ้าเนี่ย
คนในครอบครัวเสียชีวิตหลายคน
น้องร่องคน ล้านประมาณห้าคนเนี่ย
ภาพความสูญเสียจากพายุแฮเรียตถูกนำมาติดตั้งไว้บริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมตะลุมพุก เพื่อย้ำเตือนว่าชุมชนแห่งนี้ยังมีความเสี่ยงที่จะต้องเผชิญภัยธรรมชาติรุนแรงได้อีก อาคารอเนกประสงค์ซึ่งก่อสร้างอย่างมั่นคงแข็งแรงเป็นพื้นที่ซึ่งทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมตะลุมพุกระบุว่า จะใช้เป็นสถานที่หลบภัยหากจะต้องเผชิญกับพายุรุนแรงควบคู่ไปกับการฝึกซ้อมให้ประชาชนในชุมชนมีทักษะในการรับมือภัยพิบัติโดยเฉพาะในยามฉุกเฉินสามารถเคลื่อนย้ายอพยพได้อย่างทันท่วงที
เมื่อเกิดภัยพิบัตินะฝ่ายหนึ่งก็ต้องดูคนว่าตรงไหนมีคนแล้วก็จัดคนให้อยู่เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่ม นะครับคนที่อพยพก่อนก็ต้องเป็นเด็กและผู้หญิงและคนชรานั่นขึ้นรถไปแล้วก็มีกลุ่มที่เขาแบ่งให้เราว่า เมื่อคนหนาคนมาเสร็จ กลุ่มกลุ่มที่สองจะต้องเอาคนขึ้นรถ พอหลังจากนั้นเสร็จต้องสำรวจว่าคนในหมู่บ้านหมดหรือยังตอนนี้ต้องขอขอบคุณทีมกาชาดสิรินธรที่มาอบรมให้เราพี่น้องตะลุมพุก
เรือท้ายตัดเป็นเรือที่ออกแบบและจัดสร้างเองโดยชุมชนซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมซ้ำซากในจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งได้รับการหนุนเสริมงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐ เป็นหนึ่งในการเตรียมความพร้อมของชุมชนหลายแห่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่พยายามลุกขึ้นมาบริหารจัดการรับมือภัยพิบัติด้วยชุมชนเอง ทั้งในเรื่องการสร้างเครื่องมือ เผยแพร่องค์ความรู้ รวมไปถึงการบริหารจัดการรับมือภัยพิบัติที่เหมาะสมกับชุมชนในแต่ละพื้นที่
องค์ความรู้แล้วก็เรียนรู้เรื่องการทำเรือแบบโครงโครงเหล็ก โครงเหล็กแล้วก็ใช้เรซิน ซึ่งประกอบด้วยเรซินแล้วก็ องค์ประกอบทั้งหมด ห่อหุ้มด้วยไม้อัดแล้วก็หุ้มน้ำยาเรซินบวกด้วยใยแก้วเสร็จรูปแบบทั้งหมดก็เรือยาวประมาณสี่เมตรนะครับกว้างประมาณแปดสิบเซนถึงเมตรหนึ่งแล้วแต่ละพื้นที่ที่จะเอาไปใช้งานตามความต้องการจริง
ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงทั้งจากพายุ น้ำท่วม หรือแม้กระทั่งดินโคลนถล่มซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทำให้จังหวัดนครศรีธรรมราชแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงภัยพิบัติของภาคใต้ เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ฉุดรั้งการพัฒนาของจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเครือข่ายภัยพิบัติได้ถอดบทเรียนจากภัยพิบัติแล้วพบว่าชุมชนเสี่ยงภัยยังขาดความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติหลายด้านทั้งในเรื่ององค์ความรู้ แผนในการรับมือภัยพิบัติ รวมไปถึงเครื่องมือและอุปกรณ์ จากนี้ไปจึงจะต้องเร่งสร้างศักยภาพให้กับชุมชนเสี่ยงภัย มีความพร้อมในการรับมือในแต่ละช่วงเวลาที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติได้อย่างเหมาะสม
ทำให้ชุมชนมีความพร้อม โดยรูปแบบการเตรียมความพร้อมทั้งเช่นเรื่องการทำเรือนะครับการเตรียมอาหารเตรียมยาเตรียมสถานที่อพยพนะครับแล้วก็เตรียมประสานความช่วยเหลืออย่างเช่นกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช พอในช่วงที่เกิดเหตุนะครับชุมชนก็มีความพร้อมทั้งอพยพโยกย้ายกระจายความช่วยเหลือนะครับแล้วก็รวมถึงหลังจากน้ำท่วมไปลดไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดกระบวนการที่จะร่วมกันฟื้นฟูภายใต้กลไกความร่วมมือของเครือข่ายในระดับจังหวัด
กระบวนองค์กรชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชระบุว่าช่องว่างในการรับมือภัยพิบัติที่สำคัญ คือข้อจำกัดของพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ภาครัฐยังไม่สามารถนำงบประมาณมาใช้เตรียมการรับมือในช่วงก่อนเกิดภัยพิบัติได้ จึงเตรียมขับเคลื่อนเสนอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถตั้งงบประมาณจัดการภัยพิบัติได้ด้วยตัวเองในลักษณะหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งศูนย์จัดการภัยพิบัติชุมชน ซึ่งเชื่อว่าด้วยแนวทางนี้จะทำให้ชุมชนมีความพร้อมและมีความเข้มแข็งในการรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติได้มากขึ้น สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน